YADEA นะครับ ตัวนี้ก็ YADEA เป็นรถสกูตเตอร์นะครับ ขึ้น อี สาม ไม่สามารถทำงานได้นะครับ alert อี สาม บิดคันเร่งไม่ไปนะครับ ไม่วิ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มี alarm ตลอดเนาะสำหรับคันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตามไป จาก อี สาม ตัวเดียวครับ ดูสภาพ สรุปมาเจอโจทย์หนึ่ง สายของเจ้าตัวชึบสายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์ที่เป็นตัวสาย main power นะครับ อันนี้มันวางตำแหน่งสายผิด มันลงมาข้างล่างอย่างนี้ครับเนี่ยมันลงมาข้างล่างนี้ โดนเบียดสายถลอก ถลอกแล้วสีกันนะครับสองเฟส เดี๋ยวผมจะพันเทปเนาะ พันเทปกลับไปแล้วก็จัดสายให้มันวิ่งในร่องของมันนะครับ เพราะจริงๆร่องมันคือร่องนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่งานประกอบมาคือประกอบกดลงนี้นะครับ ปัญหาก็คือสายหักคอนะครับ สายหักคอ อันนี้เราจะต้องดันกลับไปให้อยู่ในสล็อตของมันในในมุมของมันนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์สายนี้ก่อนเดี๋ยวโอเค ก็จะประมาณนั้น อี สาม ตามล่าเนาะมันจะต้องไปหาโค้ดนะครับ หาโค้ดของตัว YADEA นะครับ โค้ดของ YADEA ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาไล่เช็คว่าตกลง อี สาม มันคือโค้ดของ alarm อะไร โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้แล้วครับได้แล้วโอเค เคลียร์ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ขออนุญาตเคลียร์แล้วประกอบกัน โอเคครับ สวัสดีครับ